สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้พี่จอยจะนำเสนอเหรียญตราแผ่นดินนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเป็นเหรียญกษาปณ์ตราแผ่นดิน ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้ก็นานมากๆเลยนะคะ เอ่อ ตอนนั้นพี่จอย เอ่อ เพิ่งจะเกิดนะคะ เพิ่งจะเกิด ว่ากันว่าใครมีเหรียญตราแผ่นดินไว้นะคะ ก็จะเป็น จะมีอำนาจนะคะ แล้วก็ จะข่มอาถรรพ์กันและแก้คุณไสยได้ด้วยนะคะ เป็นที่เกรงกลัวของเราผู้ผีปีศาจร้ายนะคะ ก็จะเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างเก่านะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยมีเยอะนะคะ ก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักทายพี่จอยมาได้นะคะ สมัยก่อนนะคะ ก็เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าหลวงโปรดเกล้าให้สร้างทางรถไฟที่ดงพญาเย็นนะคะ ในดงพญาเย็นแห่งนี้ก็จะมีอาถรรพ์ผู้ผีปีศาจมากมายเลยนะคะ ก็ ทำถนนหนทางทางรถไฟไม่ค่อยสำเร็จนะคะ ไม่สำเร็จทำ มันมีอาถรรพ์นะคะ หลายๆคนนะคะ คนงานก็จะโดนผีหลอกมั่งเป็นไข้หัวโกรนตามๆกันเลยนะคะ เพราะว่า อ่า ดงพญาเย็น ก็จะเป็นที่เล่าลือกันนะคะ จะเป็นที่สิงสถิต ของ อ่า พวกเหล่าเทวดาอารักษ์ หรือว่าผู้ผีปีศาจนะคะ จำนวนมากเลย ที่เขาเล่าต่อๆกันมานะคะ ก็คือ เป็นสิ่งที่ถ้าเรามีก็ปกปักรักษาคุ้มครองเรานะคะ ตามที่ พี่จอยได้ รู้มานะคะ พี่จอยก็มีไว้หลายหลาย หลายเหรียญเหมือนกันนะคะ ก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครมีไว้ปกปักรักษาคุ้มครองอย่างที่พี่จอยบอกนะคะ เขาบอกว่าเวลาเราจะตัดไม้ทำลายป่า อ่า หมายถึงว่าตัดต้นไม้ใหญ่ๆที่จะมี อ่า อ่า พวกวิญญาณหรือว่า อ่า เทพาอารักษ์รักษาอยู่ ถ้าเอาเหรียญของตราแผ่นดินไป อ่า ประทับไว้ตรงนั้นนะคะ ก็จะทำอะไรก็โค่นต้นไม้ใหญ่ๆก็จะราบรื่นนะคะ ก็เล่าต่อๆกันนะคะ ถ้าหากว่าพี่จอยพูดอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตามที่พี่จอยรู้มานะคะ เขาก็จะมีการ อ่า มีการเซ่นไหว้นะคะ แล้วก็เอา อ่า เหรียญตราแผ่นดิน ไปประทับไว้ต้นไม้นะคะ ทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ ถ้าหากต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ถูกตราแผ่นดิน อ่า ประทับแล้วนะคะ ก็จะได้โค่นง่ายนะคะ เขาว่ากันมาเนาะ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่พี่จอย เอ่อ ได้ได้ยินมานะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็คือสรุปพี่จอยมีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆใคร อ่า อยากได้ก็ อ่า ติดต่อกับพี่จอยได้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะให้เบอร์โทรไว้นะคะ คือพี่จอยก็จะขายราคาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ราคาก็ไม่เกินร้อยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า